ได้แกงหน่อไม้มื้อนี้ มื้อนี้เป็นตาแซ่บบ่ ยังพอ ยังฮ้อนอยู่ <laughs> แต่ว่าถ้าข้าวเหนียวเนี่ย ลืมหยังมื้อนี้ ลืมเห็ดหูหนู ใส่ตั้งแต่เห็ดเข็มทอง มื้อนี้ได้หน่อไม้สดมาพี่น้องจ๋า เห็นบ่ <laughs> หน่อไม้สด แต่ว่าเขาเอาใส่ตู้เย็นอยู่ได้มันจักเดือนแล้วแหมมึงเนี่ย หน่อไม้ยอดนี่หมู่เจ้าฮู้บ่เท่าใด 18 ดอลลาร์ <laughs> ข้อยสิมาแกงเดี๋ยวข้อยสิปอก เดี๋ยวข้อยสิมาเบิ่ง ข้อยอันนั้นแล้ว หน่อไม้ยอดหนึ่ง <laughs> มันก็งามอยู่เดะล่ะพี่น้องจ๋า เอาออกมาแล้วมันก็งามอยู่ เดี๋ยวข้อยสิไปหั่นแล้วข้อยสิกลับมา ได้แล้วจ้า เสร็จแล้วนะ จั่งใด ใส่ได้บ่ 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 หน่อไม้ยอดหนึ่งได้ส่ำนี้ <laughs> แต่ว่าข้อยเอาหยังหั่นฮู้บ่ ข้อยเอาอันนี้หั่นแหม ก็ซั่นแล้วมันสิ เขาว่าจั่งใด มันสิบ่บางแหม มันต้มมันนานจืด ต้มโดน ข้อยก็เลยเอามีดหั่นเอา ข้อยก็เอาอันนี้หั่นเอา มันก็เลยออกมาเป็นแบบว่าบางๆ แบบนี้แหม <laughs> หั่นหน่อไม้สมัยใหม่ สบายดีพี่น้อง มึงแน่มื้อนี้ ข้อยได้หยังมา <coughs> ข้อยได้แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ก็บ่มีผักเด้พี่น้องจ๋า ข้อยเอาเงาะมาใส่ให้มันฮกซื่อๆ <laughs> มันหาผักบ่ได้ จักสิกินกับผักอิหยังแกงหน่อไม้แหม มันบ่คือผักบ้านเฮาเนาะ อันนี้ก็ข้าวเหนียว นึ่งพึ่งแล้ว ยังฮ้อนๆ อยู่ หิวข้าว โอ้ย มื้อนี้เป็นมื้อ มื้อนี้เป็นฮอลิเดย์เขาเจ้าอยู่นี่เด้ เป็นอัน Thanksgiving เขาเจ้าอยู่นี่นะ แต่ว่าข้อยน่ะอยู่บ้านกินแกงหน่อไม้ผู้เดียวข้อย ลูกชายกับพ่อบ้านก็ไปบ้านแม่ย่าเนี่ยนะ <coughs> ข้อยเป็นไอ ข้อยบ่อยากไปแหม แกงหน่อไม้ก็แซ่บคือเก่าหั้นล่ะ แซ่บแฮง ไปซื้อหน่อไม้สดมา ไปมื้อวานน่ะ บ่แม่นมื้อวานดอก มื้อก่อนมื้อวานเนี่ย ไปซื้อหน่อไม้สดมา เอามาไว้อยู่ตู้เย็น คิด ตอนแรกนะว่าสิเฮ็ดอันขนมจีน น้ำยาขนมจีนนะมื้อเนี่ย แต่ว่าไปพ้อหน่อไม้สดก็เลยเปลี่ยนใจ ก็เลยแกงหน่อไม้ ใส่ผักขะแยง กินข้าวแล้วก็มากินอันนี้ต่อ ใส่ฟักทองลูกหนึ่ง อู้ แซ่บแฮง เสียดายข้อยหาใบบัวบกบ่ได้แหม ผักหนอกแหม ทางนั้นแซ่บคัก ลืมเห็ดหูหนู บ่ได้ใส่เห็ดหูหนูแหม ใส่แต่เห็ดเข็มทอง ก็แซ่บอยู่ ใส่น้ำยานางสี่กระป๋อง <laughs> ใส่ฟักทองหลายๆ มันจั่งหวาน คันบ่เป็นตากิน เงาะก็ซื้อมาสามกล่อง กินเบิดไปแล้วสองกล่อง เหลือกล่องสุดท้าย กล่องละ 5 พาว 5 พาวมันจักกิโล 2 กิโลครึ่งบ้านเฮาบ่ มันก็ลูกใหญ่เด้ ลูกใหญ่อยู่ เปลือกบางมันเนี่ย ขาดอีหยังบ่ฮู้ แต่ว่าก็แซ่บอยู่ ขาดจักอย่างน่ะ ขาดเห็ดหูหนู ฟักทองกับมันๆ เนี่ยพี่น้อง แกงหน่อไม้นี่ใช้เวลาโดนเนี่ย แกงธรรมดา แกงวันธรรมดาบ่ได้ ต้องแกงเสาร์อาทิตย์ พอละพี่น้องจ๋า เดี๋ยวสิไปกินเงาะต่อ เนี่ยเงาะก็ลูกเบ้อเร่อเทออยู่ ลูกใหญ่เติบเด้ เดี๋ยวสิกินให้เบิ่ง นะ เนื้อหลายหลาย หวาน หวานคักหลาย ซื้อสามกล่องเลย กล่องละ 20 เหรียญ มาแต่อเมริกาใต้ ไง มาแต่อเมริกากลาง ไปละพี่น้อง มื้อนี้เบิดละ เดี๋ยวคลิปวิดีโอมันสิยาวโพด เดี๋ยวสิไปกินเงาะต่อ ก่อนสิไปก็ฝากกดติดตามไว้นะพี่น้อง ถ้าผู้ใดแวะเข้ามาก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจ เดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้า มื้อนี้ไปแล้ว บาย